เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเฮาสิมาเฮ็ดข้าวปุ้นฮ้อนเมืองเลยให้เบิ่งครับพร้อมวิธีทำนะครับว่าเป็นจังไดมาจังไดเส้นเหนียวนุ่มแซ่บแน่นอนครับ
Chanel
<laughs> อันดับแรกครับ ตั้งหม้อ น้ำเต็มแบบนี้เลย เอาน้ำเต็มๆแบบนี้เลย แล้วรอมันเดือดนะ ส่วนอุปกรณ์ของมันนะครับ เขาเรียกว่าเฟียน นะครับ เฟียนมี2แบบนะฮะเฮ็ดแบบด้องแดงกับรูเล็กนะครับ ถ้าสิเฮ็ดเป็นขนมเส้นต้องเป็นแบบรูเล็กนะครับ หาซื้อได้ทั่วเมืองเลยเลยนะครับ ถ้าเป็นเฟียนทั่วไปเนี่ยรูมันจะใหญ่นะครับ เพราะว่าแป้งนี่เป็นแป้งสดที่ทำให้เส้นมันเหนียวนุ่ม มันจะใช้รูใหญ่มันจะเหนียวเกินไป นะ หาซื้อได้ทั่วเมืองเลยเลยนะต้องของมันเอง แป้งปกตินะ ถ้ามันเป็นแข็ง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 หน่อยหนึ่งนะ <laughs> ต้องเอาน้ำฮ้อนลวกแล้วก็ตีตีตีหน่อย แต่อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาแล้วนะบ่ต้องเอาน้ำฮ้อนลวกแล้วตีคือเฮ็ด
มา
ขนมจีน ฮ้อนเฮ็ดข้าวปุ้นฮ้อนได้เลย เทลงไปจังซี่ นวดจักหน่อยนึงนวดประมาณนี้ บัดทีนี้เฮามาตักแป้งใส่เฟียนครับมา นวดนวดนวดจักหน่อยตักใส่เฟียนแบบนี้เลย ตักไว้พอประมาณนะ ไม่ต้องเยอะ
ที่เอาจักบาท
เอา20 บาท
20 บาทเอาพอ
20 บาทประมาณนี้นะ อันนี้20 บาทบ่
20 บาท
20 บาท
20 บาทสองซ้อน
เปิดน้ำฮ้อนปึ๊บเดี๋ยวค่อยสิทายเร็วๆเลยเด้อรอเบิ่งเด้อ
มา โอ้โห
เอาบ่มีตัดต่อบีบลงไป พอบีบแล้วเส้นลอยเส้นลอย้ขึ้นมาสิ
ว้าวโอ สวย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 
เส้นลอยขึ้นมาสิตักออกได้เลย
บ่พี่น้อง
บอติเอาติ
เบิ่ง บ่
บอติ
มาอย่า
นี่เอาวิ่งช่อนออกสิเลยเนี่ย
วิ่งซ่อนออก
ปึ๊บ
อันนี้คือน้ำฮ้อนได้ที
น้ำฮ้อนได้ที่ มาที่นี่เอาไปล้างน้ำธรรมดา นู่นเลย ปึ๊บ น้ำคุ้นๆนี่มีการเทสไปแล้วนะครับ
เทศไปแล้วว่าน้ำหม้อมันฮ้อนบ่อันนี้เส้น
นี่
เห็นบ่
ออกมาแบบนี้แล้ว
เส้นเหนียวนุ่ม
เส้นเหนียวนุ่มโอ้
ยาวเลย
นี่
นี่เส้นสดเขาเรียกเส้นสด
เส้นมัน เส้นสดเป็นอย่างนี้ครับ
อันที่เรากินคือมันเขาเอื้อนจับหัว
จับหัว ใส่จาน ปั๊บ เดี๋ยวคอยสิบอกสรรพคุณเส้นข้าวปุ้นเมืองเลยเป็นหยัง คือว่าแซ่บว่าดี แป้งสดแบบนี้เส้นข้าวปุ้นนี่คือว่ามันบ่อืด ทิ่มไว้เป็นชั่วโมงก็บ่อืดแช่น้ำยาไว้เป็นชั่วโมงก็บ่อืดเนี่ยสามารถกินได้อยู่ตลอดแล้วก็บ่บูดง่ายด้วยเส้นเหนียวนุ่มหนึบเดี๋ยวข่อยสิลองราดน้ำยากินให้เบิ่ง อันนี้คือผักลวกนะครับผักแก้มส่วนอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มของเมืองเลยเขาเรียกน้ำจิ้มนะครับแต่สำหรับข่อยมักกินน้ำยาปลา นี่คือน้ำยาป่า นี่ราดอย่างนี้เลยครับ ปั๊บ ราดเลย น้ำยาป่า ผักอ้อเนาะ ถั่วแอะแยะ ผักลวกอุยุ มาได้เฮามาซิมกัน นี่เส้นเหนียวนุ่มนะบ่มีอืดครับ เส้นเหนียวนุ่ม นี่แหละครับคือเสน่ห์ของข้าวปุ้นฮ้อนเมืองเลยสำหรับแป้งสดแบบนี้ครับข่อยบ่มีช่องทางให้ซื้อขายนะครับส่วนใครที่มีร้านอยู่เมืองเลยก็ฝากใต้คอมเมนต์ได้นะ เพราะอันนี้พ่อเฒ่าข่อยส่งมาให้ฉันเด้สำหรับมื้อนี้ซ้ำนี่ก่อนเด้อ
สุมหาเด็กดัก
แน่ <laughs> ลองไปเฮ็ดกันดูครับใครมีร้านฝากร้านได้เลยนะใต้คอมเมนต์นะข้าวปุ้นฮ้อนเมืองเลยมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า